จริงต้องต้องให้พี่แพทเล่าให้ฟังดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของว่าออกมาครบหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
มีความแบบอยากจะพูดอะไรให้กำลังใจ
อื
กับ
ม
คนทั่วๆไปหรือมีข้อคิดอะไรให้ให้คนที่ ที่กำลังอาจจะ ไม่มี guideline ในชีวิตเจอโควิดตกงานให้กำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมว่า เอาเอาเอาตัวเองก่อนแล้วกัน
ครับ
ในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำอะไร หลายอย่างมากๆนะครับมีโอกาสได้ทำอะไรหลายอย่างมากทั้งเรื่องของงานทั้งเรื่องของการกุศลอะไรต่างๆเรื่องการดูแลครอบครัว
ครับ
แล้วก็งานต่างๆที่ผมอาจจะไม่เคยทำมาก่อนก็มีโอกาสได้ทำนะครับผมกว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแหละนะ มันสิ่งสำคัญคือเรา ต้องเชื่อมั่นในการกระทำความดีของเราในแต่ละวันก่อนนะอย่าไปถอดใจอย่าไป มีความ ไม่เชื่อในความดี ไม่ทำดีไม่เห็นได้ดีอะไรเงี้ยทำดีมันต้องได้ดีสิครับต้องใจเย็นหน่อยเพราะว่าสิ่งที่ดีเนี่ย มันอาจจะส่งผลช้านิดนึงแต่ว่ามันมั่นคงนะ นะครับผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่ในชีวิตก็มีช่วงแวบหนึ่งที่แบบอาจจะแบบ หมดความเชื่อมั่นในการทำความดีแล้วทีเนี้ยพอเราเริ่มหมดปุ๊บเนี่ยชีวิตยิ่งดิ่งลงเหว <laughs> ยิ่ง ยิ่งแบบผิดทิศผิดทางออกนอกลู่นอกทางคือมันไปกันใหญ่เลยชีวิตมันยิ่งแย่ไปใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคน เชื่อมั่นในการทำความดีแล้วก็ อดทนนะครับแม้เราจะเจอเรื่องราวอะไรต่างๆผมเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะผ่านไป มันไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดเวลาหรอกแม้กระทั่งความทุกข์ความยากลำบากที่เราเจออยู่ตรงนี้ วันหนึ่งมันก็จะผ่านไปมันเป็นวัฏจักรเป็นกงกรรมนะฮะมันเป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับผมถ้าเราไปศึกษาเรื่องของธรรมะเราก็จะเข้าใจ นะมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนมันไม่มีอะไรจริงแท้นะครับก็อย่าไปยึดติดกับมันนะแล้วก็วันหนึ่งมันจะหมดไปแม้กระทั่งความยากลำบากเราเจออยู่ตอนนี้เช่นกันแล้วก็พอ เจอความทุกข์ความยากลำบาก วันหนึ่งมันไปมันแปรเปลี่ยนไป ความดีความสุขมันก็จะกลับมานะครับผมก็ขอให้วันนั้นมาถึงไวๆเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับ